สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับครูลูกหมีค่ะ วันนี้จะมา แนะนำการประดิษฐ์ฮูล่าฮุบแบบง่ายๆและก็มีราคาที่แสนจะประหยัดค่ะ ก่อนอื่นต้องมารู้จักอุปกรณ์ในการทำฮูล่าฮุบก่อนนะคะ ขอแบ่งเป็นสองอย่างค่ะ อุปกรณ์หลักๆและอุปกรณ์รองหรืออุปกรณ์เสริมนะคะอุปกรณ์หลักในการประดิษฐ์ฮูล่าฮุบก็จะมี เจ้าท่อตัวนี้แหละค่ะ เรียกว่าท่อ พี อี ท่อ พี อี ค่ะ หาซื้อได้จากร้านขายเครื่องมือการเกษตรทุกที่ค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ และก็ใช้ความยาวประมาณ สอง เมตรสำหรับเด็กตัวเล็กๆค่ะและก็ใช้ความยาว สอง เมตรครึ่งถึง สาม เมตรสำหรับผู้ใหญ่ ที่ตัวโตนิดนึงนะคะ ค่ะ และก็อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งก็จะมีตัว ข้อต่อค่ะ ไว้สำหรับข้อต่อ ก็มีขายที่ร้านขายเครื่องมือการเกษตรทั่วไปนะคะ บอกว่าขอซื้อ ข้อต่อและ ท่อ พี อี ค่ะ และอุปกรณ์หลักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเทปพันค่ะ เทปพันสายไฟที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละค่ะ นี่คืออุปกรณ์หลักๆนะคะ มีอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะ และอุปกรณ์เสริมค่ะ อุปกรณ์เสริมในการประดิษฐ์ฮูล่าฮูปค่ะ ทำไมต้องเรียกอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ก็ทำฮูล่าฮูปได้ค่อนข้างลำบากทีเดียวค่ะ อุปกรณ์เสริมอย่างที่หนึ่งก็คือไฟแช็กค่ะ และอย่างที่สองก็คือ เทียนค่ะ เพื่อให้ความร้อน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมได้อย่างไรค่ะ และอีกชนิดหนึ่งคือชนิดที่สาม ค่ะ ก็คือน้ำค่ะ และชนิดที่สี่อุปกรณ์เสริมอย่างที่สี่คือกรรไกรค่ะ รู้จักกันดีแล้วนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาทำ hulahoop แบบง่ายแสนง่ายและ ประหยัดได้เลยค่ะ ค่ะ มาประดิษฐ์ฮูล่าฮุบแบบง่ายและประหยัดเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เมื่อเพื่อนๆทุกคนมีท่อ พี อี ตัวนี้แล้ว ที่เพื่อนๆเห็นในเวลานี้มีความยาว สองเมตรครึ่งค่ะ และท่อ พี อี นี้มีขนาด ยี่สิบ มิลค่ะ แต่ว่าท่อ พี อี มีหลายขนาดนะคะ ขึ้นอยู่กับรูปร่างด้วยค่ะ ค่ะ และเมื่อท่านมีท่อแล้ว ข้อต่อค่ะ ก็นำมาใส่ตรงปลายด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าท่อ พี อี จะมีขนาดแข็งค่ะ ดังนั้นจะต้องใช้ความร้อนค่ะ ซึ่งก็คืออุปกรณ์เสริมที่เราเตรียมไว้ค่ะ นั่นก็คือเทียนกับไฟแช็กนะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อใส่ได้ไม่ได้นะคะ ใส่ไม่ได้ค่ะ ก็ใช้ท่อลนกับไฟที่อยู่กับเทียนนะคะ เพียงเล็กน้อยให้ท่อมีความยืดหยุ่นค่ะ ให้ท่อมีความยืดหยุ่น แล้วก็ขยับขยับนะคะ ขยับค่ะ ก็จะเข้าได้นะคะ แต่ถ้าเข้ายังไม่ถึงตรงกลางของตัวข้อต่อ ท่านก็ลนต่ออีกนิดนึงค่ะ ไม่นานเกินไปนะคะ ให้เฉพาะลนเฉพาะท่อมีความยืดหยุ่นแค่นั้นค่ะ ค่ะ แค่นี้ตัวข้อต่อก็จะอยู่ในตัวท่อของชื่อว่าท่อ พี อี ด้านหนึ่งแล้วนะคะ และเมื่อแค่นี้ก็จะนำน้ำค่ะ ใส่ไปในท่อให้เต็ม ทำไมต้องใส่น้ำคะ นั่นก็มีคำตอบที่ว่าใส่น้ำแล้วจะทำให้ท่อซึ่งมีขนาดเบานะคะ มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น และเวลาท่านเล่นฮูล่าฮุบก็จะมีน้ำหนักของฮูล่าฮุบที่อยู่บนตัวของท่านได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ถึงเวลาที่ใส่น้ำในท่อแล้วนะคะ ท่านควรใช้นิ้วมือปิดข้างหนึ่ง และก็ใช้น้ำจากเหยือกนะคะ ใส่ไปในท่ออีกข้างหนึ่งค่ะ เรามาใส่ได้เลยนะคะ พร้อมกันเลยค่ะค่ะ ใส่จนเต็มแล้วนะคะ และอีกครั้งค่ะ ท่านต้องเอาด้านหนึ่งนะคะ ลนไฟและก็ใส่ไปในตัวข้อต่อนะคะ ที่อยู่บนตัวเจ้าท่อ พี อี ด้านที่เราใส่ไปเมื่อผ่านมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ลนเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็ได้เจ้าตัวละฮูปและฮูล่าhoop แล้วนะคะ แต่ว่ากันหลุดสักนิดหน่อยนะคะ เวลาท่านเหวี่ยงฮูล่าhoop เนี่ยค่ะ บางทีความแรงในการเหวี่ยงเนี่ยมีเยอะนะคะ กันฮูล่าhoop หลุดออกมานะคะ ก็โดยการใช้ เทปพันสายไฟนี่แหละค่ะ ซึ่งก็ใช้สีดำนะคะ วันนี้ใช้สีดำให้ตรงกับ ท่อ พี อี ที่เราใช้ค่ะ สีจะได้กลมกลืนนะคะ ค่ะ เรามาพันเลยนะคะ วิธีพันก็ก็ไม่ยากค่ะ พันให้ ปิด ส่วนปลายของท่อ พี อี นะคะ แล้วก็พันจนถึงตัวข้อต่อค่ะ แล้วก็ให้ปิดตรงปลายอีกด้านหนึ่งของท่อ พี อี ให้แน่นเลยค่ะ ค่ะ ปิดตรงปลายนะคะ ส่วนปลายทั้งสองด้านของท่อ พี อี ค่ะ ปิดให้แน่นเลยนะคะ และก็ใช้อุปกรณ์เสริมอย่างสุดท้ายก็คือกรรไกรค่ะ ตัดนะคะ และก็ พันให้สนิท แค่นี้เราก็ได้ฮูล่าhoop ที่สวยงาม ประหยัดเงิน และก็มีความภาคภูมิใจด้วยค่ะ ที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง และเราก็จะเล่นฮูล่าhoop เองทุกวันนะคะ เพื่อให้มีรูปร่างสวยงาม และก็หุ่นดีได้ตลอดทุกวันค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ